สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแต่งรูปนะครับ โดยเจ้าตัวแอป Pixlr กันต่อนะครับ ความมหัศจรรย์ของมันก็คือการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ที่ดีมากกว่าแอปอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยหน้าชัดหลังเบลอมันจะกำหนดขอบเขตมาเลยว่าวงกลม สี่เหลี่ยม แต่มันไม่มีเฉพาะจุดนะครับ ตัวเนี้ยมีเฉพาะจุดเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำให้ดูสักหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวไปหารูปมาก่อน ผมเอารูปนี้แล้วกัน สมมุติว่าเราจะหลังเบลอหน้าชัดหลังเบลอเราจะทำให้อีเตแมวข้างหลังเนี่ยเบลอไปอีกนะครับ เราก็ไปเลือกตัวนี้ to มันนะฮะ แล้วก็คำสั่งเบลอตัวนี้นะครับ มันก็จะเบลอให้เราทันทีเลยนะครับ ทั้งภาพ นี่นะครับ ทั้งภาพ แต่ว่ามันมีคำสั่งนี่ครับ เฉพาะจุด อันนี้คือเฉพาะจุดนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นแอปอื่นจะสังเกตได้มันจะมีวงกลมมาแบบนี้ กับสี่เหลี่ยมแบบนี้ ยาวๆ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่เนี่ย มันก็ชัดประมาณนี้ครับ แต่เราอยากให้มันกำหนดขอบเขตของมันเองมันจะทำไม่ได้นะครับ แอปอื่น แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์ปกติของมันเนี่ย ไม่ต้องทำได้เว้ย มันทำได้นะฮะ เลือกไปนี่ฮะ ยังลบถูกแล้วนะครับ อยู่ที่ยังลบ แล้วก็ถูเลยฮะ นี่ครับ ถูได้เลยนะฮะ วิธีถูก็กดค้างแล้วก็ค่อยๆลากนะฮะ ค่อยๆถูนะฮะ ง่ายๆครับ เนี่ย ขอบเขตชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อันนี้ก็หัวปลายพู่กันนะครับ ความใหญ่ความเล็กก็ปรับดู ความเข้มข้นนะฮะ ความใหญ่ความเล็กของขนนกของเขานะฮะ ฟีเตอร์ ลองดูนะฮะ สมมติเลือกเป็นตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะชัด แล้ววงมันก็จะใหญ่ด้วยนะฮะ เป็นถ้าเป็นปรับไซส์เนี่ย ผมจะสะดวกมากกว่าอะไรเงี้ย เพื่อนก็ไถไปเลย ไถไปก่อนนะฮะ ถูไปก่อนแล้วค่อยไป ไปลบทีหลังก็ได้ฮะ ถูรอบๆก่อน สมมติถูรอบๆแล้ว แล้วค่อยมาเก็บตรงขอบ เก็บตรงขอบก็กดเป็นภูกันนะฮะ ให้มันตกเบลออีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า สลับใช้เอาเองแล้วกันนะครับ อย่างงงเองก็พอ เลือกให้มันเล็กๆหน่อย ตบก็ค่อยตบ แบบนี้ครับ ไล่เอา ผมว่าแม่งสะดวกอะ หามานานแล้ว ทำแบบ หน้าชัด จริงๆจังๆ อ่ะนะประมาณนี้ โอ้โห คมอยู่นะ สมมติ ถูกไป ปรับเบอร์ให้มันมากกว่าเดิม นี่ฮะ จะเห็นชัดเลยว่า ค่อนข้างคม ประมาณนี้ ลองใส่เอฟเฟกต์เพิ่มสิ โอ้โห เจ๋งอ่ะ โอ้โห หลังเบอร์ได้แบบ ใช้ได้ครับ ไปลองเล่นดูฮะ ผมว่ามันเจ๋งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ